คนมาเซอร์ไพรส์ที่นี่ทุกวัน
ศิลปะของการเซอร์ไพรส์เนี่ยมันมันมันมีกระบวนการของมัน ทุกคนที่เป็น player เป็นตัวละครอยู่ในนี้ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์กับมัน
การเซอร์ไพรส์คนรักอย่างเงี้ยมันสร้างความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นหรือแนบแน่นมากขึ้นได้ยังไงบ้างคะพี่อืมค่ะ
ส่วนใหญ่ความทรงจำเนี่ยคนเราเราจำไม่ได้หรอกเราทานอะไรไป
อืมอืม
เมื่อวานเราทานข้าวกับอะไรหรือเราอะไรยังไง
อืม ยังต้องนั่งนึกเลย
แต่ moment เราจะจำได้
อ่า
เมื่อเซอร์ไพรส์ได้ถูกเปิดออกเนี่ย มันจะเป็นเสี้ยววินาที แต่มันจะเป็นเสี้ยววินาทีที่จะถูกจดจำ
อืม
และพูดถึงไปอีกตราบนานเท่านาน
แล้วเคยมีเคสที่ไม่สำเร็จไหมการเซอร์ไพรส์เนี่ย
เซอร์ไพรส์เนี่ยมันคืองานของพี่
งานของพี่เลย Chief of Happiness อี พี นี้นะคะ เราจะว่ากันด้วยเรื่องของความสุขของการได้เซอร์ไพรส์สร้างช่วงเวลาที่น่าจดจำไม่มีวันลืมค่ะ กวางเชื่อนะคะว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราต้องเคยอ่ะอยู่ในเหตุการณ์ที่มีการเซอร์ไพรส์กัน ไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิด ขอแต่งงาน หรืออาจจะเป็นวันที่ไม่ได้เป็นวันสำคัญอะไร แต่ moment ความสุขนั้นน่ะเราจะจดจำมันได้ดี วันนี้กวางก็เลยอยากพูดคุยกับผู้บริหารหญิงคนเก่งท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้บริหารท่านนี้เขาเคยบอกกับกวางว่าโหการเซอร์ไพรส์นะ คืองานของพี่เลย พบกับพี่อีนผู้บริหารอาณาจักรเลอบัวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่อีนนะคะ
ได้เลยค่ะได้เลย
เพราะว่าเราก็รู้จักกันอยู่ในวงเพื่อนฝูงนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณอีนนะคะเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ
อืม
ของอาณาจักรเลอบัวนะคะ ซึ่งพี่อีนบอกว่าคือเห็นการเซอร์ไพรส์ทุกๆวันเลย
ใช่
ใช่ไหมคะ แต่ว่าขอเล่าย้อนนิดนึงว่าที่มาที่ไปของเทปนี้เนี่ยมันมาจากการที่เราได้มีโอกาสบินไปเชียงคาน
ใช่ เราไปเราไปเราได้ไปร่วม
อ่า
moment อันนี้ด้วยกันอืม
ค่ะไปสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับรุ่นพี่คนหนึ่ง
ใช่
แล้ววันนั้นน่ะคือเราทุกคนมีความสุขมากทั้งคนที่ทำเซอร์ไพรส์และคนที่ถูกเซอร์ไพรส์
ใช่
แล้วกวางก็จำได้ว่ากวางพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย moment นี้มันแบบมัน happy มากแล้วอยากทำ content จนพี่ยีนพูดขึ้นมาว่าการเซอร์ไพรส์เนี่ย
เซอร์ไพรส์เนี่ยมันคืองานของพี่
งานของพี่เลย ก็เลยบอกจริงเหรอคะพี่เป็นที่มาที่ไปของการอยากจะขอสัมภาษณ์พี่อีนนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ให้พี่อีนเล่าก่อนว่าเลอบัวให้ทุกคนได้ทำความรู้จักก่อนว่าเลอบัวเนี่ยคืออะไร
อืม
หลายคนอาจจะยังไม่เคยไปค่ะ
เลอบัวคือ destination destination ที่มีส่วนที่เป็นโรงแรมก็คือที่พัก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นร้านอาหารแล้วก็บาร์
อืม อืม
ตัวพี่อะเริ่มธุรกิจเนี้ยจาก The Dome ก็คือร้านอาหาร
ค่ะ
มีซิร็อกโค
อ่า
มีซิร็อกโคเนี่ยเป็น rooftop นะคะ
ค่ะ
ก็เป็น iconic destination ไปละ
ทุกคนจะจำได้เลยซีร็อกโคเออ
ณวันนี้จำซิร็อกโคได้จากอะไรรู้ไหม
ค่ะ
คนทั้งโลกรู้จักมันจากภาพยนตร์ Hangover Part ทู
อ๋อ
มันได้เป็นสถานที่ที่ถูกถ่ายทำ
อ๋อ
หลายๆคนบางคนเนี่ย มาประเทศไทยอ่ะบางทียังไม่รู้เลยอยากจะมาซิโรโคอยากจะมาเลอบัว I want to go to Hangover
อ๋อ
อ่ามันคือ มันคือจุดกำเนิดของ
ค่ะ
Soft Power แรกที่มันเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้
อื ม ค่ะ
ในวันที่ สตูดิโอ Warner Brothers ติดต่อเลอบัวเข้ามา
ค่ะ
ขอ
ถ่ายทำอืม
มาถ่ายทำเราก็โอเคได้มา เราก็คุยกันแล้วก็มีการทำ barter กันก็คือว่า
อ่า
มีชื่อของเราเนี่ยไปปรากฏอยู่ในหนัง เกี่ยวกับหนุ่มทั้งหลายที่จะสละโสดแล้วก็มาปาร์ตี้กันที่ประเทศไทย
ค่ะ
คอนเซปต์เขาก็คือเขาจะ hangover คือเขาจะไปดื่ม ตื่นขึ้นมาจำอะไรไม่ได้เลย
อ่า
เพราะฉะนั้น hint แรกที่เราให้เขียนไว้บนพุงของเพื่อนคนหนึ่ง
ค่ะ
ในนั้นคือ meet me at Le Bois
ว้าวซอฟต์พาวเวอร์ของแท้
ใช่ ใช่
แล้วทุกวันนี้ยังมีคนมาแบบ hangover
อ๋อแน่นอนทุกคนมาก็จะต้องมาถ่ายรูปนั้น
จำได้ อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าหนุ่มๆเหล่านี้ที่เขามาจากอเมริกาเนี่ยนะคะเขาก็จะมาตามรอยเพราะเขาเขาบอกกับตัวเองแล้ว
ค่ะ อ่า
เพราะภาคหนึ่งอะ ที่ลาสเวกัส
อ่า
อ่านั่นก็คือเป็นหนึ่งใน destination ดังของอเมริกาถูกไหมคะ
ค่ะ แต่ถ้าภาคสอง
พอภาคสองปุ๊บเขาบอกมาไทยแลนด์ก็ต้องแบงคอก
อืม
แบงคอกก็ต้องอะไรมาที่เลอบัว
ระบัวอ๋อ
ใช่ ก็เป็น iconic destination อันหนึ่ง
ค่ะ อย่างนี้แสดงว่ากลุ่มลูกค้าหลักเนี่ยส่วนใหญ่เป็นต่างชาติไหมคะ
ส่วนใหญ่แน่นอนถ้าเกิดเป็นส่วนของ destination ที่เป็นห้องพักโรงแรมก็จะเป็นคนต่างชาติถูกไหมคะก็เป็นเป็นทั่วไปของโรงแรมในในกรุงเทพอยู่แล้วก็คือโดยมากแล้วก็จะเป็นคนต่างชาติมา
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนในส่วนของ part ของร้านอาหารเนี่ยนะคะเรามีอยู่ทั้งหมด
อืม
สี่ ร้านตอนนี้ก็เริ่มจากซิร็อกโค
อืม ค่ะ
ที่เป็น rooftop another rooftop ก็คืออีกอีกร้านที่เป็น rooftop ก็คือ Breeze
อืม
อยู่ชั้นห้าสิบสอง
ค่ะ
แล้วเราก็มีมิชลินสองดาวสองร้านนะคะ คือ Chef Table
อืม ค่ะ
กับ Mezzaluna
อ่าก็คือเป็นร้านอาหารระดับโลกทั้งนั้นเลย
แล้วก็มีอีกหก บาร์
อ๋อมีหกบาร์
มีอีก หกบาร์
โอ้โห
ที่ทำให้คนเนี่ยสามารถทำ bar hopping ได้เลยมาแล้วก็ไม่ซ้ำมีหลาย
ค่ะ
ๆ บรรยากาศ
ค่ะ
นะคะนี่ก็คือเลอบัวณณปีนี้ณเวลานี้ที่เราคุยกันอยู่
ค่ะแต่ละว่านี่พี่อินจำกัดความของเลอบัวคือ destination
คือ destination
อ่าน่าสนใจมากและหนึ่งความพิเศษของ
นี่
destination ที่เลอบัวก็คือคนมาเซอร์ไพรส์ที่นี่ทุกวันย้ำว่าทุกวัน
เพราะ ทุกวันเพราะว่า
<laughs> มีทุกวัน
คือ destination ที่ เรา มุ่งเน้นในเรื่องของการ มอบประสบการณ์และความทรงจำสิ่งที่เราทุกคนชาวเลอบัวเนี่ย
ค่ะ
ภาคภูมิใจแล้วตั้งใจทุกที่สุดเลยก็คือทำยังไงก็ได้ ให้เราอ่ะเป็น part หนึ่ง ที่จะทำให้ความทรงจำทำให้ประสบการณ์การเดินทางมาเมืองไทย
อืม อืม
ข้ามน้ำข้ามทะเลหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเวลาที่เขามา
อืม
ใช้เวลาร่วมกับเรา
ค่ะ
โดยเฉลี่ยการมาทานข้าวเนี่ยอยู่ประมาณเก้าสิบนาที
อืม
โรงแรมอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วเพราะต้องเขาต้องค้างคืนกับเรา
ค่ะ ค่ะ
เราทำยังไงให้ห้วงเวลานั้นๆเนี่ย
อืม
มันเป็น อยู่
พิเศษที่สุด
มันพิเศษที่สุด
อืม
เข้าไปอยู่ในความทรงจำของเขาได้ มากที่สุดและนานที่สุด
อืมค่ะ
ส่วนใหญ่ความทรงจำเนี่ยคนเราเราจำไม่ได้หรอกเราทานอะไรไป
อืมอืม
เมื่อวานเราทานข้าวกับอะไรหรือเราอะไรยังไง
อืม ยังต้องนั่งนึกเลย
แต่ moment
อ่า
เราจะจำได้
เออจริงจริง
จำได้ไหมปีนั้น
อ่า
จำได้ไหมปีนั้นปีวันนั้นวันเกิดของกวาง
อืม อืม
นึกออกไหมพี่เชื่อเหลือเกินว่าในชีวิตคนหนึ่งแล้วโดยเฉพาะสวยๆอย่างกวางเนี่ยต้องเคยเป็นผู้ถูกเซอร์ไพรส์
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมการ
แล้วก็เซอร์ไพรส์คนอื่น
ก็และเซอร์ไพรส์คนอื่น
แต่มันจะจำได้หมด
มันจะจำได้มันเราจะจำ
อืม
moment นั้นได้ว่าเอ้ย
ค่ะ
ปีนั้นที่มีอย่างนี้ไงที่มีอย่างนั้นไง
อืมอ่าจริงจริง
เราก็แค่ขอเป็น part เล็ก
อืม
ๆแล้วก็เป็นเหมือนผู้ช่วย
ค่ะ
แขกของเราละกันว่าเออต้องการอะไรขอให้บอก
พี่ยินใช้คำว่า part เล็กๆและผู้ช่วยแต่ก่อนเข้ารายการนะคะวันนี้ยังให้ดูว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแต่สิ่งที่พี่ยินต้องจัดเตรียมโอ้
ใช่
เยอะมาก
ถึงบอกไงคะมัน
น่าจะออกอากาศไม่ได้ว่าต้องทำอะไรบ้าง
ถูกก็มันมีหลายอย่างมันมีมันมีมันมีหลายองค์ประกอบมากทีนี้เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าการจะไปเซอร์ไพรส์ใครสักคนหนึ่งเนี่ย
มันเยอะจริงๆค่ะ
คำว่าเซอร์ไพรส์มันแปลเป็นภาษาไทยตรงตัวอยู่แล้วคือประหลาดใจ
อืม
คำว่าประหลาดใจเนี่ยมันจะประหลาดใจไม่ได้เลยถ้า detail หรือรายละเอียดเล็กๆพวกเนี้ย มันเล็ดมันเล็ดมันเล็ดลอดออกไป ผู้ถูกเซอร์ไพรส์เนี่ยไม่ง่ายนึกออกไหมคะเป็น subject ที่ไม่ง่ายในการเซอร์ไพรส์เพราะฉะนั้นคำว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยจะทำให้ใครสักคนยิ่ง subject ยากแค่ไหนอ่ะ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ อืม อืม
การวางแผนการเตรียมการมันต้องยิ่งละเมียดละเอียดมากขนาดนั้น
<laughs> ละเอียด อืมจริง
แล้วส่วนใหญ่นะแขกที่มาสมมติมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย เขาเดินทางด้วยกันตลอดอะ
เออ
นึกออกไหม
ใช่
เราจะไปถามคือเมื่อเมื่อทุกอย่างมันถูก plan ไว้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรกระบวนการการเตรียมการเนี่ย
อืม
มันซับซ้อน
ค่ะ
ลึกซึ้ง
อืม
มากมายกว่า that
จริง
one moment
เนาะ
แล้วจำได้ไหมว่า that one moment ที่ ผู้ชายใจหินคนนั้นเดินเข้ามาแล้วเห็นทุกคนรออยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
ถือเค้กวันเกิดแล้วแบบ Happy Birthday เนี่ย
แววตาคือแบบ
แววตาอันนั้นคือแววตาที่ น้ำตาคลอเบ้าอ่ะ
อืมที่สุด
ทันทีเนี่ยมันเป็น moment ที่ magic moment ที่มันเกิดขึ้นแบบ
อืม
เมื่อเซอร์ไพรส์ได้ถูกเปิดออกเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นเสี้ยววินาทีแต่มันจะเป็นเสี้ยววินาทีที่จะถูกจดจำ
อืม
และพูดถึงไปอีกตราบนานเท่านาน
จริงนะเรื่องนี้ขนาดพูดอย่างเงี้ยยังนึกถึงวันนั้นได้อยู่เลยแววตาของพี่เขา
ใช่ไหม ยังนึกถึงวันนั้นได้ ถูกไม่ว่านานแค่ไหนแต่น้องกวางเห็นไหมคะว่ากระบวนการการเตรียมการ
อืม
โหเขาต้องตั้งไลน์กลุ่ม
ค่ะ
นะเขาต้องคุยกัน
ใช่ อืม
คิวมันต้องแม่น
อืมค่ะ
เวลานี้ เขาต้องอยู่ตรงนี้ แล้วพวกเราไปเขาอยู่ด้วยกันตลอดเขาก็ต้องไม่มาทำตัวโลกเลิกหลัก
อืม อืม
โทรศัพท์วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ศิลปะของการเซอร์ไพรส์เนี่ย
อ่า
มันมันมันมีกระบวนการของมัน
อืมจริง
แล้วมันมีเป็นกระบวนการที่ ทุกคนที่เป็น player เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวละครอยู่ในเนี้ย ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์กับมัน
อืม
เพราะถ้าเราทำมันแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นหน้าที่อ่ะ
อืม
สมมติเขาบอกว่าเออเตรียมเค้กให้ลูกค้าหน่อยเดี๋ยวจะมาแฟนอ่ะเตรียมเค้ก
อืมอืม
มันไม่มีจิตวิญญาณ
อืม
เพราะฉะนั้นการปลูกฝัง
มันต้องใจด้วยนะคะอืม
ถูก ใจเนี่ยสำคัญที่สุดเราต้องเอาใจเราเนี่ยไปใส่กับสิ่งสิ่งนั้น
อืม อืม
แล้วมันจะทำมันถึงจะทำให้ moment นั้นความทรงจำอันนั้นน่ะมันมีความหมาย
อืม พี่พูดแบบเห็นภาพแล้วพูดดีมากๆเลยอ่ะเลยอยากรู้ว่า ขนาดเรานานๆเราเห็นทีเรื่องของการเซอร์ไพรส์เรายังรู้สึกดีมากพี่ยินได้เห็นทุกวันเลยค่ะรู้สึกยังไงบ้างที่มี moment แบบนี้เกิดขึ้นที่ระบัวเรื่อย
รู้สึกรู้สึกภาคภูมิใจบอกเลยรู้สึกภูมิใจที่สุด ที่สุดเลยก็คือว่า เหนือกับค่าตอบแทนเพราะเราทำธุรกิจ
ๆค่ะ
มันคือ รอยยิ้ม
อืม
มันคือความประทับใจความรู้สึก moment ที่เราได้เห็นและเราได้มีโอกาสแบบ มันมีความสุขจังเลยอ่ะ
อืม
อ่ะถูกไหมน้องกวางบอกว่าเนี่ย
ค่ะ ทั้งคนดู
เหตุการณ์ที่เชียงคานนะยังยังจดจำพูดวันนี้ยังซึ้งอยู่เลยแต่การที่เราได้มีโอกาส
ค่ะยังจำได้ ค่ะ
ทำแบบนั้นอยู่เรื่อยๆทุกๆวันเนี่ย มันยิ่งแบบ พี่ว่ามันเป็นพลังนะ
อืมอืม
คนทำธุรกิจ hospitality เนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าตารางการทำงานเนี่ยพี่อะ
แน่นมาก
ยอมใจไม่ยอมใจคนที่ operate เลยนะ
อ๋อ
operator เนี่ยเขาหนักกว่าเราเยอะ
อืม
ถูกไหมเพราะว่า
อืมอืม
ตารางการทำงานของคนที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมเนี้ย
อืม ค่ะ
เขาไม่ได้ทำงานเหมือนเรา
อืม
ปีใหม่เราไปคนทั่วๆไปเป็นวันหยุด
อืม ค่ะ
วันหยุดของ คนอื่น
อืม
คือวันที่เขาต้องทำงานหนักที่สุด
อืม
ฤดูกาลที่น่าเที่ยวน่าพักผ่อนที่สุด
อืม
เขาต้องทำงานหนักที่สุด
ต้องประจำการ
ถูกต้องเขาประจำการห้ามป่วยสายลาขาดเป็นวันที่เขาต้อง
อืมอืม
ใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ย
อืม
การทำงานและโดยเฉพาะการให้บริการน่ะ
อืมอืม
มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีหลากหลายมันมีรายละเอียดเยอะที่เราจะทำยังไงแล้วมันเซนซิทีฟด้วย
อืม อืม อืม
กับความรู้สึกคน
อืม
แค่ไหน
ค่ะ
ถึงจะได้ถึงจะพอน้อยไปไหมมากไปไหม
อืม
แล้วทุกอย่างมันมี มันมีตัวแปรเยอะเพราะฉะนั้นในการทำงานคนอาชีพเหล่านี้มันไม่ได้มีอะไรที่
อืม
ไม่มี ที่จะไม่เคยเกิดอุปสรรคหรือเพราะมันมีหลาย
อืม
factor ที่มันอยู่เหนือความควบคุม
อืม ค่ะ
แต่ moment เหล่านี้ ที่เขาได้เห็นทุกๆวันน่ะ
ค่ะ
มันเป็นอาหารใจ
อ
มันเป็นยาชูกำลังที่ทำให้คนอย่างพวกเราอ่ะ
ืม อืม อืม
รู้สึกว่าไม่ว่าจะเหนื่อยยากแค่ไหนแต่มันทำให้เราเหมือน มันมันทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้อยู่เรื่อยๆอ่ะ
อืมค่ะ
มันเป็นแบบมันเป็น reward มันเป็นรางวัลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันคือแบบ เนี่ยแหละเนี่ยแหละนี่คืออาชีพเรานี่คือสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด
ค่ะ
และเราก็มีเหตุผลที่เราต้องทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วเราก็ยินดีที่จะทำแบบนี้แหละ
ค่ะ
เพื่อความรู้สึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ
อืมค่ะแล้วเคยมีเคสไหนไหมคะที่แบบที่พี่รู้สึกว่ากับทีมงานอะนะคะว่าเคสนี้แบบมันว้าวมากๆเลย
คือความว้าวเนี่ยถ้าเราจะเทียบความว้าวด้วยความอลังการในการลงทุนเนี่ยมันพูดยาก
อืม
เพราะมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้
เราเอาตัวเกณฑ์อันไหนเป็นตัววัดใช่ไหมอ่าค่ะ
มัน ถูกไม่งั้นมันจะต้องกลายเป็นว่ามันมีคนทั้งทำความอลังการงานสร้างประเภทที่ว่าต้องมีพลุ
อืมอืม อ่า อืม
อ่าต้องมีดอกไม้
ค่ะ
ต้องมี organizer มา
อ่า
มาเตรียมการแบบนี้แน่นอนว้าวแน่ๆ
อืม อืม
มีการบางคนมีอันนี้เป็นเอ่อเอ่อเพื่อนของเพื่อนของน้องนะคะก็พาแฟนมาทานข้าวแล้วพอเที่ยงคืนก็ต้องเพื่อนก็ต้องมารอแล้วก็ไปยืนบนสะพานบนบรีซ
อ่า
พร้อมกันในเวลานี้แล้วพลุก็ต้องขึ้นเวลานี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออืม
มันก็จะมีความมันก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี
อลังการแบบหนึ่งใช่ไหม
อลังการแบบหนึ่งเพราะแน่นอนแหละส่วนอลังการแบบเนี้ยจะเป็นคล้ายๆกันก็ต้องไปถึงพลุ
อืม อื
ไปถึงการเชิญแขกมาเยอะๆ
ม ค่ะ
แต่ส่วนแต่สิ่งที่เราเรียนรู้ละกันก็คือว่าทุกคนที่มีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจจะสร้างเวลาพิเศษความประทับใจโมเมนต์พิเศษให้กับคนพิเศษน่ะเขามาด้วยใจเต็มร้อยเสมอ
อืมอืม อืม อืม อืม
แล้วเราเราเลอบัวต้องแมทช์สิ่งนั้นกลับไปแล้วต้องทำให้ได้มากกว่านั้นต้องคิดให้เขาได้เนียบกว่านั้นแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ทำให้มั่นใจว่าความตั้งใจของเขาอ่ะมันจะออกมาเป็นเขาเรียก
งานพี่คือทั้งน่าสนุกแล้วก็น่ากดดันเหมือนกัน
อันแน่นอนแน่นอน
<laughs> เพราะว่ามันเป็นงานที่ก็ถูกคาดหวังสูงด้วยอ่ะ
ใช่ถูกคาดหวังสูงค่ะและทุกอย่างมันต้องเป๊ะ
ใช่ไหมคะ อืม
เพราะว่าทุกคนมีความตั้งใจและโดยเฉพาะแขกที่แบบอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดที่เป็นเป็นแขกจากจากเมืองจากเมืองจีนอย่างเงี้ยเขาก็ต้องคอยประสานมา
ค่ะ อืม
มีทั้งเรื่องภาษามีอะไรหลายๆอย่างเพราะเรามีลูกค้า
อืม ค่ะ
โหมาไม่รู้กี่หลากหลายเจ็ดสิบกว่าประเทศอ่ะ
หลากหลาย ค่ะแล้วเคยมีเคสที่ไม่สำเร็จไหมคะเหมือนเซอร์ไพรส์ไม่สำเร็จเลย
ส่วนใหญ่นะพูดตรงๆไม่สำเร็จอ่ะมันจะมาจากเขาโป๊ะกันเอง
อ๋อคือแบบ
นึกออกไหมคะเพราะว่ามันมันตื่นเต้นนะน้องนึกออกไหมมันมันแบบมันแบบมันเหมือนกับผู้หญิงก็บอกเนี่ย
เออ เออเออเออค่ะค่ะ มีความลุกลี้ลุกลนผิดปกติจับได
อ่ามีความรู้เรื่องเหมือนผู้หญิงอ่าจับได้เหมือนเหมือนคอยเช็คนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันก็ไม่แย่
้อ๋อ อ๋อ อ่าอ่า ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยพี่ถึงบอกไงว่าคนเราให้ดูกันที่ความตั้งใจ
อืม
แค่เขาตั้งใจเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ย คนสำคัญของกันและกันเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีความเอ็นดูกันอยู่แล้วล่ะว่าแบบว่าเอ้ยแบบเขาก็ตั้งตั้งใจแล้วนะเขาก็เต็มที่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ งั้นแปลว่าเลอบัวเนี่ยคือนอกจากเป็น destination เป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารระดับโลกก็คืออีกหนึ่งจิตวิญญาณของเลอบัวก็คือเป็นที่ที่คน
มอบความทรงจำ
มามอบความทรงจำให้ด้วย
อ่า เราคือเราคือ memory crafter อะเราคือการเราเป็นเป็นผู้สร้างความทรงจำ
ค่ะ ค่ะพี่อินถ้าบางคนที่ดูอยู่
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าอุ๊ยอยากเซอร์ไพรส์คนรักจังเลยคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นครอบครัวอะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะมองภาพว่าหูเลอบัวต้องแบบหรูหรา มากๆเลยอย่างเงี้ยแต่เขาอยากมา
โอ้โหเนี่ยกำลังจะบอกเลยว่า คำว่าความว่าหรูหราเนี่ยมันคือ เรียกว่าอะไรเดียสำหรับสำหรับพี่นะคำว่าหรูหราคือความ ความพอใจ คือความที่เรารู้สึกว่า
อืม
บางสิ่งบางอย่างนะเราได้ไปทำอะไรบางอย่างที่มันอาจจะง่ายๆนั่นก็คือ
อืม
luxury ละ
อืม
timing เวลาก็คือ
อืม
luxury บางคนมี
อืมค่ะ
luxury of time
ค่ะ
เคยได้ยินไหมคำนี้เออว่าเราไม่มี
ได้ยินค่ะ
luxury of time
อืม
คือคำว่า luxury จริงๆแล้วความหมายที่แท้จริงของมันแล้วคือ สิ่งที่เราให้คุณค่ากับมัน
อืม
เพราะฉะนั้น ขอให้มั่นใจว่า
อืม
เลอบัว พร้อมถ้าใครก็ตามแต่เนี่ยได้เดินเข้ามาก้าวมาในเลอบัวแล้วเนี่ย ทุกคนคือคนสำคัญที่สุดของเราเสมอแล้วไม่ว่าคุณจะมีความต้องการในลักษณะไหนแบบไหนเนี่ยอย่างที่บอกอะเรามีร้านต้องเยอะเรามี outlet ต้องไม่รู้กี่
ค่ะ
outlet เรามีบาร์หกบาร์ร้านอาหารสี่ร้านมีโรงแรมต้องสามร้อยกว่าห้องเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ว่าโอกาสไหน
อืม
เรามีส่วนที่เป็น จัดงานแต่งงานก็มีนะคะมีเลี้ยงจัดเลี้ยงสัมมนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีได้ทุกรูปแบบในทุกมุมเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องกังวลขอให้ ยกหู เดินเข้ามาในวิธีไหนก็ได้เรามีติดต่อได้ทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ โทรหาพี่อินได้
โทรหาก็ได้ผ่านน้องกวางเลยค่ะ
ซี อี โอ
<laughs> คือเราเราเรามีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรามีความยินดียิ่งกว่ายินดีอ่ะ
Welcome ทุกคน
ทุกคนเลยขอให้มาแล้วอยากให้รู้ว่า
ค่ะ
เราเป็นแบรนด์ไทย ที่เกิดจากประเทศไทยในกรุงเทพของเราเนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นว่าเราคือเราคือพี่น้อง
อืม ค่ะ
เราคือคนที่พร้อมที่จะแบบ ทำทุกอย่างเพื่อให้โมเมนต์ของทุกคนน่ะพิเศษ
ค่ะ ทีนี้กลับมาที่เรื่องของการเซอร์ไพรส์การสร้าง
ค่ะ
moment ที่น่าจดจำอยากถามพี่อินว่าการเซอร์ไพรส์คนรักอย่างเงี้ยมันสร้างความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นหรือแนบแน่นมากขึ้นได้ยังไงบ้างคะพี่อิน
มันคือความผูกพัน
อืม
ความผูกพันมันคือการสร้าง หนึ่งความผูกพันต้องใช้เวลา
อืม
หลายคนจะปฏิเสธไม่ได้ว่าความผูกพันต้องมีเวลา
ค่ะ
มีเวลาเสร็จมีความใส่ใจ
อืม
มีความเข้าใจ
อืม
แล้วมีความใส่ใจปุ๊บไอ้ความใส่ใจไอ้ moment เซอร์ไพรส์แบบนี้ มันเหมือนเป็นการเติมน้ำมัน
อื
เหมือนเป็นการเติมแต้ม
ม
ให้ความสัมพันธ์มันแนบแน่น
ค่ะ อืมเป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจ
ให้มันรู้สึกว่า เป็นใช่
อื
มันเหมือนมันมันมันชื่นใจ
ม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันชื่นใจว่า
อืม
ถึงบอกไงคะว่ามันไม่อยากเราไม่อยากจะยกตัวอย่างหรือว่า หรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยต้องแบบนี้เท่านั้น
อืมอืม
ต้องเป็นสเกลนี้นะถึงจะประทับใจ
อืมค่ะ อืม
คือคนเราบางทีอ่ะอย่างล่าสุดอ่ะปีใหม่ที่ผ่านเอ้ยไม่ใช่ปีใหม่วันแม่ที่ผ่านมา พี่ยังบอกทีมงานเลย บอกคุณรู้ไหม คุณควรที่จะบอก ทุกคนให้รู้ว่าการมาทานเลอบัว ไม่ใช่มาแต่เดทกับสาวนะ
อืม
moment แบบนี้ความทรงจำพิเศษแบบนี้มันมอบให้กับคุณแม่ก็ได้
อืม
มันมอบให้กับคุณพ่อก็ได้มอบให้กับใครก็ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ประสบการณ์ที่มีคนน่ะคือทีมงานเราใส่ใจบริการขนาดนี้ความรู้สึกดีๆแบบเนี้ย
อืม
มันมันส่งมอบกันได้
อืม
มันให้กันได้แล้วมัน
ค่ะ
มีเขาเรียกว่าอะไร มันไม่สามารถที่จะบอกเป็นมูลค่าได้
อืม
แต่มันเป็นเรื่องของ ความล้ำค่าด้านความทรงจำ
ค่ะ
ที่เราประเมินไม่ได้หรอกว่า เป็นยังไงแต่มันมอบให้กันแล้วมันรู้สึก
อืมค่ะ
มันรู้สึกสุขใจ
แล้วเราจะส่งต่อยังไงเพื่อให้พนักงานทุกคนน่ะอยู่ในเลเวลเดียวที่มีใจที่จะทำ
จริงๆนะจากใจเลยเคารพอย่างที่บอกอ่ะ
ค่ะ
ก็คือเคารพใจทุกคนเลอบัวเนี่ยมันไม่ได้ born by design นะ
อืม
มัน born by default แต่เราเปลี่ยนข้อจำกัดเป็นโอกาสแล้วเรามักที่จะเจอเจอความท้าทายอยู่สม่ำเสมออยู่สม่ำเสมอมันว่า
อืม ที่ใหญ่ๆอืมแล้วก็ยังมีโควิดอีกใช่ไหม
อ่า ตอนนั้นเปิดมาสิบเจ็ดปี
ค่ะ
ไม่เคยปิดแม้แต่วันเดียวยี่สิบสองมีนามีหนังสือตาครุฑส่งมาทุกที่ประกาศของกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ปิดโรงแรมและร้านอาหารทั้งหมด
แล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้ด้วยนะคะ โครงการ The Forestier by เอ็ม คิว ดี ซี โครงการที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความสุขของคนทุกเจเนอเรชันท่ามกลางธรรมชาติบนผืนป่า สามสิบ ไร่ค่ะ